นิพพานของเราไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน นะ ตัวตัวที่บอกว่าไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานอันนี้เป็นปฏิปทาเพิกถอนความมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะ ส่วนคำว่า ไม่เห็นไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานเป็นของเรานะ อันนี้เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ แล้วพระอรหันต์ผู้นั้นไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานก็เอามรรควิธีการละความเพลินเนี่ยไปละความเพลินละความพอใจในนิพพานด้วย ตรงนี้จึงเป็นปฏิปทาที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะก็จึง อยากนำมาให้พวกเราเนี่ยได้ทราบด้วยนะ ซึ่งอาตมาว่าพวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้นะ อย่าง ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะ จะมีสามคำคือนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะภาษาบาลีว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนตังมะมะคือนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ สามคำตรงนี้จริงๆถ้าเราไปศึกษาพุทธวจนะเราจะได้ยินบ่อยมาก ผู้เจ้าจะตรัสต่อจากการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา แทบทุกครั้งเลยบ่อยมาก ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งนี้เที่ยงไหมเนี่ยนะผู้ภิกษุก็ตอบว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมใช่สิ่งนั้นเป็นทุกข์คือมันเดินไปสู่ความดับ สิ่งใดเดินไปสู่ความดับนะเป็นทุกข์นี่สิ่งนั้น เป็นอนัตตาใช่ไหมใช่เป็นอนัตตาคือมันไม่ใช่ตัวตนจริงมันเป็นตัวตนชั่วคราวเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วแตกสลายไป เมื่อสิ่งนั้นเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของเรานั่นเป็นตัวตนของเรานะในทางกลับกันเนี่ยนะ นั่นเป็นเราก็คือเอตังมะมะ นะนั่นเป็นอ่าของเราเนี่ยเอโสมัสมิแล้วก็เอโสเมอัตตาแต่ท่านก็บอกควรใช่ไหมที่จะเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราคือเนตังมะมะ นะ แล้วก็นั่นไม่ใช่เป็นเราคือเนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตา มันนี่เป็นปัญญาที่จะได้เมื่อเห็นสิ่งสิ่งนั้นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ อืมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นะ มันกับเราคนละตัวกันเราเป็นผู้สังเกตมันเห็นมันว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขณะที่มันดับไปเนี่ยเรายังเห็นมันดับไปอยู่นี่แสดงว่ามันกับเราเนี่ยคนละตัวกัน นะ อันนี้เป็นแง่มุมที่จะให้เราเข้าไปสังเกตว่า วิธีการจะถอน อุปทานถอนตัวเองออกจากระบบสมมุตินะทำอย่างไรก็พยายามอย่าไปเป็นมันด้วยการเห็นมันเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนโยมเห็นแมวตัวหนึ่งกำลังนอนดิ้นตายไปนะ เห็นมันกระทั่งจากมีชีวิตอยู่ดิ้นไปจนกระทั่งตายไป เอาเราผู้เห็นก็ยังไม่ได้ตายไปนี่ถ้าเราเป็นแมวเราก็ต้องตายไปกับมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราผู้สังเกตอยู่ไม่ได้ตายไปพร้อมกับมันนั่นคือมันกับเราเนี่ยคนละตัวกัน แล้วก็เอามาเทียบกับเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ คิดว่าในนี้คงมีพื้นฐานด้านธรรมะกันมาพอสมควรก็จะพูดคำมาตรฐานไปเลยนะเพราะนั้นเราเอา <coughs> ความความรู้ตรงนี้มาใช้กับรูปคือร่างกายเรานะใช้กับเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขาขณะที่สุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเราก็เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แต่มันกับเราเนี่ยคนละตัวกันเราเป็นผู้สังเกตเห็นมันอยู่ เมื่อทุกข์ดับไปเราก็ยังรู้อยู่ว่ามันดับไปนะมีธรรมชาติใหม่เกิดขึ้นความจำเกิดขึ้นมาความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นมาตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไป ไม่มีใครทุกข์ทั้งวันไม่มีใครสุขทั้งวันแสดงว่ามันต้องมีการดับ มีใครคิดปรุงแต่งทั้งวันไหมไม่มีมีใครคิดอดีตทั้งวันไหมไม่มี นะ มีขึ้นมาสักพักแล้วก็ดับไปมีขึ้นมาสักพักดับไป นะนี่คือกรอบในการมองในการเห็นเพื่อที่เพื่อที่จะบรรลุธรรมเข้าใจในธรรมะเข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกว่าโลกนี้เป็นอย่างไรนะ คนที่มาเห็นตรงนี้บ่อยนะเห็นซ้ำๆเห็นบ่อยๆเห็นมากๆพอจิตก็จะค่อยๆจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติเหล่านั้นออกไปได้เท่านั้นเองตรงตรงทางมีแค่นี้ นะ <coughs> เพราะฉะนั้นมรรควิธีพวกนี้จึงเป็นมรรควิธีที่ อยากจะแนะนำการละความเพลิน เมื่อละความเพลินในอารมณ์ที่กำลังเพลินแล้วมีสติดึงกลับมากลับมาที่ไหน ผู้เจ้ามักจะแนะนำให้กลับมาที่กายเรียกว่ากายคตาสติ การกลับมาที่กายนะทำอย่างไรได้บ้างเช่นอยู่ที่ลมหายใจ นะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้แค่นี้รู้สึกแค่นี้นะไม่ต้องมีคำพูดอะไรในใจรู้สึกแค่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกผู้เจ้าบอกยังไงภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาวเมื่อเธอหายใจออกยาวก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาวเมื่อเธอหายใจเข้าสั้นก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้นนะออกสั้นก็รู้ใช่ไหมเข้าเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ <coughs> ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับทำกายให้สงบระงับนะสงบวาจาสงบกาย แล้วต่อไปรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารความปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ระงับ หยุดการปรุงแต่งของจิต ค่อยๆทำทุกอย่างให้สงบสงบสงบลงมาเรื่อยๆ เพราะนั้นการการบอกเรื่องอนาปาก็แค่ตรงนี้ เพราะนั้นอนาปาก็เป็นหนึ่งในกายคตาสติ นะเพราะพระเจ้าท่านตรัสว่าอย่างไรท่านบอกว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายรู้ลมก็ชื่อว่ารู้กายเหมือนกัน นะ เพราะนั้นดึงจิตกลับมากายรู้ลมก็ชื่อว่าอยู่ในกาย หรือว่ารู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถเราก้าวเดิน พระเจ้าบอกเหยียดแขนคู่แขนการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการหยิบบาตรจีวรสังฆติ นะเรา <coughs> ทำอะไรในอิริยาบถปัจจุบันให้รู้ตรงนั้น ไม่ต้องไปปรุงแต่งสร้างขึ้นมาแต่ในขณะที่เราทำกิจการงานในขณะนั้นเนี่ยรู้การเคลื่อนไหวการทำงานนี่ก็ชื่อว่าเป็นกายคตาสติ กวาดบ้านอยู่ถูพื้นอยู่ไม่ใช่จิตส่งออกไปข้างนอกแล้วไปเรื่องอื่นเอ๊ะพรุ่งนี้จะไปไหนดีเอ๊ะจะฉันน้ำปานะไหมเอ๊ะเย็นนี้จะไปเที่ยวกับเพื่อนกับใครดีคิดปรุงแต่งแล้วดึงจิตกลับมาอยู่ที่ตรงนี้กวาดพื้นถูบ้านล้างถ้วยล้างจานนะทำงานบ้านให้ดีนะขับรถอยู่ก็รู้ว่าขับรถตรงนี้ นะ ให้ควรงานนั้น กายคตาสติตรงนี้รู้ลมรู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถรู้การทำงานในปัจจุบันการทำงานในปัจจุบันตรงนี้ผู้เจ้าเรียกอย่างว่าจิตอธิษฐานการงานนะเป็นอนุสติฐานที่หกบอกไว้กับพระอานนท์นะ เพราะนั้นเมื่อละความเพลินในอารมณ์แล้วก็ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยดึงจิตกลับมาที่กาย นะรู้อยู่กับกายเข้าไว้ นะ งานในปัจจุบันก็จะไม่ผิดพลาดไม่บกพร่องนะเกิด ผลเสียหายน้อยที่สุด ดูพวกแขนขาดมือขาดทำงานหน้าเครื่องจักรนะอาตมาไปบรรยายที่ ศูนย์ประกันสังคมนะฟื้นฟูสุขภาพมือขาดแขนขาดกันเต็มเลยพวกนี้เผลอเลยนะอยู่หน้าเครื่องจักรเผลอไปคิดแป๊บเดียวมือขาดนิ้วขาดแขนขาดนะ เพราะนั้นผู้เจ้าถึงให้ดึงจิตกลับมาอยู่ปัจจุบัน เคยมีโยมมาวัดคนหนึ่งบอกว่าอาจารย์ครับขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนเลยโรงเรียนลูกสองรอบนะอ่าขับวนไปวนมาอยู่นั่นมันฟุ้งซ่านนะโยมมันไปคิดมัวแต่ไปคิดมันไม่ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อละนันทิคือความเพลินแล้วเนี่ยก็ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยดึงจิตกลับมาอยู่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีอยู่กับปัจจุบันให้มากแค่นั้นเองอย่าไปอยู่กับอดีตอนาคตอย่าไปอยู่กับสุขกับทุกข์นะ ถามว่าเวลาไปอยู่กับอดีตอนาคตหรือสุขทุกข์นั้นเนี่ยใครเป็นผู้เข้าไปอยู่วิญญาณขันธ์เป็นผู้เข้าไปอยู่ และขณะที่เรามีสติคือความระลึกได้กลับมาอยู่ปัจจุบันถามว่าแล้วใครมาอยู่ก็วิญญาณมาอยู่เหมือนกัน นะ แต่การที่วิญญาณไปอยู่ในขันธ์ อันนั้นเนี่ยธรรมชาติอันนั้นผู้เจ้าจะเรียกว่าเพลินไม่ดี นะให้รีบละ แต่ขณะที่จิตมาอยู่กับกายอยู่กับอุเบกขานะที่ผู้เจ้าแนะนำมีอุเบกขากลับมากายผู้เจ้าเรียกว่าผู้นั้นมีสติสัมปชัญญะ นะเป็นผู้ไม่เกียจค้าน ปรารภความเพียร อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด นี่ก็เป็นมุมต่างในการใช้คำพูดว่าถ้าจิตไปอยู่ตรงนั้นไม่ดีให้รีบละจิตมาอยู่ตรงนี้ดีชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะ นั้นให้เราเห็นความต่างของการใช้คำพูดของพระเจ้าซึ่งมันเป็นการตั้งอาศัยของวิญญาณขันธ์ทั้งนั้น วิญญาณขันธ์เนี่ยมันจะตั้งอาศัยอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ พูดกันมากฐานที่ตั้งของจิต เยอะแยะเลย นะแต่ผู้เจ้าบอกฐานที่ตั้งของจิตคืออะไรคือสี่ธาตุนี้สี่ธรรมธาตุนี้ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ สี่ธรรมธาตุนี้เป็นฐานที่ตั้งของจิตโสดาบันจะรู้ตรงนี้ นะเราตรวจสอบเองได้ไหมได้ นั่งดูลมหายใจไปสินั่งดูลมหายใจเข้าออกนั่งสมาธิอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ นะ ถ้าจิตหลุดจากลมหายใจไปมันไปรู้เรื่องอะไรบ้างบางทีมันไปคิดเรื่องอดีต มีสติดึงกลับมาเดี๋ยวบางทีมันไปคิดเรื่องอนาคตมีสติดึงกลับมา เดี๋ยวมันไปรับรู้การสุขทุกข์พอใจไม่พอใจ นะเรานั่งสมาธิไปสิบปียี่สิบปีก็ตามรู้แค่นี้จิตมันจะวนอยู่แค่นี้สี่ธรรมธาตุนี้ ผู้เจ้าจึงเรียกสี่ธรรมธาตุนี้ว่าวิญญาณฐีติฐานที่ตั้งของวิญญาณมีอะไรรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุนี่เป็นฐานที่ตั้งของจิตเป็นอารมณ์ของจิตเป็นที่ตั้งอาศัยเป็นภพเป็นกรรมนะ จิตตั้งอาศัยในอะไรคือรับรู้ในอะไรสิ่งนั้นคือภพคือสถานที่เกิด